ขยะอิเล็กทรอนิกส์หรือ E-waste คืออะไร ขยะอิเล็กทรอนิกส์หรือ E-waste เป็นขยะจากอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ที่ไม่เป็นที่ต้องการ ล้าสมัย เสีย หรือหมดอายุการใช้งาน ซึ่งเราใช้มันอยู่ทุกวันนี่แหละครับ โดยเราจะแยกออกเป็น สอง ประเภทใหญ่ ๆ ได้แก่ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เช่น โทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ เครื่องมือสื่อสาร แบตเตอรี่ และอีกพวกก็คือ เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้า ตู้เย็น หรือเครื่องปรับอากาศ โดยขยะเหล่านี้จะย่อยสลายยาก และถ้ากำจัดผิดวิธีจะเกิดผลกระทบมากมาย อย่างเช่น หากนำไปเผาก็จะทำให้เกิดมลพิษควันและกลิ่นเหม็น ซึ่งก่อให้เกิดมะเร็ง ทำลายระบบประสาท และระบบหายใจ และอาจมีสารเคมีรั่วไหลสู่สิ่งแวดล้อม ทำลายระบบนิเวศได้อีกด้วย ดังนั้นการกำจัดขยะอิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้จะต้องทำอย่างถูกวิธี โดยเริ่มต้นจากการแยกทิ้งจากขยะชนิดอื่นๆ จากนั้นจะนำไปถอดแยกวัสดุชิ้นส่วนต่างๆที่เป็นส่วนประกอบ อย่างเช่น เหล็ก พลาสติก ทองแดง อลูมิเนียม ยาง แก้ว ชิ้นส่วนที่คัดแยกแล้วจะเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิล โดยจะนำไปอัดเป็นก้อน แล้วนำเข้าเตาหลอมเพื่อนำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ เพราะฉะนั้นเราควรจะเห็นความสำคัญของการร่วมมือกันลดขยะอิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้ โดยเริ่มที่เราง่ายๆ อย่างเช่น คิดก่อนซื้อ ใช้ให้คุ้ม ซ่อมแซม และการแยกทิ้ง เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถลดปริมาณขยะอิเล็กทรอนิกส์ และช่วยให้โลกของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้นไปอีกด้วยนะครับ